กันที่เรื่องร้อนกันหน่อยดีกว่านะคะข่าวลือในโซเชียลดังมากเลยบอกว่ามีนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งถังแตกไปยืมเงินแฟนคลับไม่พอแล้วก็ไม่คืนด้วยกระแสข่าวต่างๆนานาเนี่ยคนก็เดากันไปตามเพจข่าวนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นไปคอมเมนต์ระบุชื่อเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะเป็นยุ้ยญาติเยอะหรือเปล่าโอ้โหพอใบ้มาแบบนี้พอเม้นต์มาแบบนี้ปรากฏว่าพี่ยุ้ยญาติเยอะไม่อยู่เฉยค่ะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วคนด่าเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้พี่ยุ้ยเดินทางไปที่สภ.เมืองนครปฐมไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ใช้บัญชี
เออ
Facebook หลายคนนะคอมเมนต์สุ่มสี่สุ่มห้าโดนหมดนะรวมไปถึงคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ
ค่ะ โอ้
หมิ่นประมาทเรื่องอะไรแบบนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องที่มีเพจเนี่ยไปปล่อยข่าวว่ามีนักร้องลูกทุ่งอักษรย่อยอยักษ์เป็นหนี้แฟนคลับแล้วก็ไม่จ่าย
อุ๊ย
แล้วคราวนี้บรรดาคอมเมนต์เนี่ยมันรุมถาโถมมายอยักษ์ลูกทุ่งมันมีกี่คนน่ะ
เออ
มันก็วนมาถึงพี่ยุ้ยจนได้ไงคุณผู้ชมทำให้พี่ยุ้ยเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโดนรุมเสื่อมเสียชื่อเสียงคุณผู้ชมไม่พองานโดนแคนเซิลไปหมดเลยทีนี้ทนายความของพี่ยุ้ยก็บอกว่าเรื่องจะมาทวงเงินอะไรกันเนี่ยนะมันต้องมีขั้นมีตอนไม่ใช่ว่ามาทวงมาโพสต์กันผ่านโซเชียลแบบนี้ไม่ได้เรื่องของเรื่องก็คือคู่กรณีของพี่ยุ้ยเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณแนนคุณแนนเนี่ยเคยอยู่กับพี่ยุ้ยนะอยู่กันมาเกือบ2
ไม่กี่คนหรอกนะ
ปีนี่แหละก็เรียกว่าสนิทกันเหมือนเป็นคนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีคุณแนนเนี่ยจะเป็นคนถือกระเป๋าเงินให้ถ้าจะต้องซื้อของเข้าบ้านก็จะเป็นคุณแนนเนี่ยแหละค่ะออกเงินไปก่อนแล้วค่อยมาทำเรื่องเบิกกับพี่ยุ้ยอ่ะฟังดูมันก็ดูปกติใช่ไหมแต่พี่ยุ้ยเนี่ยจะกำชับทุกครั้งเลยว่าแนนเธอซื้ออะไรเข้าบ้านมาเนี่ยจดเอาไว้นะทุกบาททุกสตางค์เลยนะเงินที่ค้างอยู่เดี๋ยวพี่ยุ้ยเนี่ยจะชดใช้ให้จ่ายให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ว่าทุกครั้งที่จะจ่ายคืนเนี่ยขอสลิปเอามาดูด้วยและจริงๆก็มีการนัดแนะจ่ายเงินตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่อันนี้พี่ยุ้ยบอกนะพี่ยุ้ยบอกว่าคู่กรณีเนี่ยก็คือคุณแนนเนี่ยไม่มาตามนัดอ่ะแต่ว่าคุณแนนดันไปร้องเรียนกับทางเพจดังจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตคนก็มาลุมด่าพี่ยุ้ยว่าพี่ยุ้ยหนีหนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้ชื่อเสียงของพี่ยุ้ยเสียหายแล้วก็โดนเจ้าภาพยกเลิกงานด้วยงานนี้พี่ยุ้ยบอกเดือดร้อนมากเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ยุ้ยญาติเยอะอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยแบบเคลียร์ๆค่ะ
ก็โดนยกเลิกหลายงานเลยค่ะ โดนยกเลิกงานวงด้วย งานรับเชิญด้วย ก็ประมาณก็หลายงานอ่ะไม่แน่ใจว่ากี่งานเป็นสิบอะค่ะ ตั้งแต่มีข่าวนี้แหละ เขาว่าเหมือนกับเป็นเลขาเราอะเป็นคนติดตามเราอะ อะไรมึงจดไว้นะมึงจดด้วยนะเพราะกูไม่ละเอียด ยูก็จะพูดอย่างเงี้ยตลอดอะค่ะ เข้าใจว่าเรา เอามาแต่เราก็เอาคืนไง ในช่วงเวลานั้นที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ
คือยอดหนี้ที่เขาโอนมาเรามีการคืนไปแล้วด้วย
คืนไปแล้วด้วยเอาที่มีสลิปอะที่มีหลักฐานแล้วขอดูยอดว่ามันเท่าไหร่กันแน่เราก็จะได้
คือยืนยันตอนนี้ว่าพร้อมจ่าย
พร้อมจ่ายค่ะ
อืมค่ะ
ตามนั้นชัดเจนนะคุณผู้ชมนะใครที่จะคิดคอมเมนต์อะไรเพลาๆนะอย่างที่บอกไปนะตามตัวถึงบ้านนะ
อืม อ๋อ
เออต้องระมัดระวังกันด้วยนะ